นี่นะคะ เป็นหอมแดงนะคะพริกสดแล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ เราจะทำอ่อมเนื้อกันค่ะทุกคน นี่คือวัตถุดิบหลักของเราก็คือเนื้อวัวค่ะ ส่วนผักนี่นะคะ ก็จะเป็นคุณตู่นะคะล้างสะอาดแล้วแต่ใบเขาจะเป็นสีอย่างนี้เนาะเพราะผักปลอดสารนะคะ มีผักชีค่ะทุกคนต้นหอมมีทั้งเลยที่เป็นดอกแบบนี้ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีผักกาดดอกเนาะเขาของผักกาดดอกนะจ๊ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ปลาทูลงไปแล้วจ้า ปลาทู ทอดกรอบๆกันเลยจ้า เหลืองกรอบแล้วค่ะ เหลืองกรอบแล้ว ทอด3ตัวแรกต่อไปอีก2ตัวจ้า2ตัวก็มาค่ะ แล้วเราคู่กันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ทุกคน นำวัตถุดิบของเรามาค่ะ เราจะตักตัวนี้ใส่ลงไปก่อนนะคะ เราจะรวนเนื้อก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะไปให้เขาเดือดก่อนแล้วเราจะเอาเนื้อลงไปคั่วนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมเนาะทุกคนค่ะ คั่วก่อนนะคะคั่วเครื่องก่อนให้เขาหอมๆแล้วก็จะเอาเนื้อลงไปค่ะทุกคน นี่ ก็คั่วไปคั่วมาก่อนนะคะ คั่วก่อนเนาะแล้วเราจะค่อยเติมน้ำทีหลังนะคะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ปรุงไปได้เลยนะคะ อยากใส่อะไรก็ตามใจลงไปเลยจ้ะใส่ตอนที่เนื้อเขายังไม่ค่อยสุก มันก็จะมีความนัวในเนื้อเนาะทุกคนค่ะ แล้วแต่ใครถนัดนะคะ จะปรุงตอนใส่น้ำแล้วก็ได้จ้ะไม่ว่ากันนะคะ สูตรใครสูตรเราจ้า ตอนนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเดือดก็จะใส่ผงนัวลงไปเลยจ้ะทุกคนนะคะผงนัวเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปลาร้านะคะ ปลาร้าหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะคั่วไปจนหมูสุกเหลืองค่ะทุกคนโอ้ยพูดผิดเนื้อสุกเหลืองนะคะ เริ่มเดือดหอมแล้วค่ะทุกคนโอ้ยหิวข้าวเด้ แซ่บแล้วพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะแม่นว่าใส่น้ำลงไปแล้วมันเซานัวค่ะก็เติมผงนัวด้วยพี่น้องเอ้ยสมาแซ่บสมาหอมแท้ทุกคน หม้อก็เริ่มแห้งแล้วนะจ๊ะเดือดฟดๆเนื้อกำลังนุ่มเด้งดึงนะคะ เติมน้ำลงไปจักหน่อยค่ะทุกคน โอ้ยคักหลายหม้อกำลังเดือดจ้ะ แม่นว่าผู้ใดเติมน้ำแล้วเพิ่นบ่นัวก็ปรุงเพิ่มก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังจ้ะ แนวกินไผแนวกินมันเนาะอยู่คนละเฮือนซ่านนะจ๊ะเนาะแล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันจ้ะ ซิมอีกก่อน แซ่บๆเอากำลังเดือดขึ้นแล้ว บอลี่รอใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วก็สิใส่คุณตูเป็นลำดับสุดท้ายนะจ๊ะเนาะ ยบลงไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเป็นกระสิยบเองค่ะทุกคนค่ะ นี่ใส่ลงไปมีผักอะไรก็แก้มลงไปเลยนะคะ แต่เสียผัก เอ้า หม้อเบ้อเร่อเฮ้อมีแต่ผักมากินน้ำกันเด้อพี่น้องค่ะ มาเด้อบัดนี้ผักยบแล้วค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เนื้อตอนนี้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บติดมันพี่น้องค่ะ มาเด้อเอาถ้วยมาตักเอาค่ะพี่น้องมากินออมเนื้องัวแซ่บๆน้ำกันน้ำคุกคิกจ้า บ๊ายบายค่ะ